รอยแยกแห่งไฟ จำได้ว่าดันเจี้ยนนี้เป็นภูเขาไฟขนาดยักษ์ที่มีลาวาอยู่ทุกที่ สัตว์ประหลาดหลักๆคือออร์คกับปีศาจหลังผ่านเทือกเขาขรุขระที่ปีนยากปีนเย็นนี้ไปได้ ข้างบนก็จะเจอกับบอสตัวสุดท้ายของดันเจี้ยนลาตัน รู้สึกคุ้นเคยยังไงอย่างบอกไม่ถูก ไม่เล่นดันเจี้ยนมือใหม่มานานแล้วเหมือนกัน
สาวก Burning Blade เลเวลสอง อ้องนันเขียว สัตว์ประหลาดระดับเริ่มต้น
สมัยเล่นเกมเราใช้แค่นิ้วจิ้มๆบนคีย์บอร์ดกับเมาส์ แต่ตอนนี้เป็นการสู้จริงออกแรงจริงต้องพึ่งความสามารถของตัวเองจริงๆ
อาวุธดาบมือใหม่ ความยากในการใช้งานไม่มี ประเภทอาวุธ หนึ่งในไอเทมพื้นฐานสำหรับมือใหม่
พวกมันแตกต่างจากสัตว์ประหลาดที่ถูกลดความแข็งแกร่งในลานฝึกซ้อมโดยสิ้นเชิง หนึ่งต่อห้าจะไหวได้ยังไง
ส่วนพบประสบการณ์มหาศาลของโฮดกำลังแปลงเป็นทักษะร่างกายทั้งหมด
ของแบบนี้เขาแปลงได้ด้วยเลย
แปลงประสบการณ์เป็นทักษะร่างกายเสร็จสิ้น
รู้สึกเหมือนร่างกายมันเปลี่ยนไป แรกกตอนนี้ฉันแทบจะควบคุมกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนเลย สัญชาตญาณการตอบสนองของร่างกายที่มีเหมือนของตัวละครในเกมก่อนหน้านี้ทุกอย่าง อะไรไม่พอใจเลย งั้นก็เข้ามาพร้อมกันเลยสิวะไอ้พวกหน้าจิ้งจกต้องไล่พวกมันมาเรียงกันเป็นแถว จากนั้นก็จัดการทีเดียว ตอนนี้แหละ สไลด์พา ทักษะติดตัวของมือใหม่สไลด์ผ่า ทักษะคลื่นสะบัด
กระตุ้นการทำงานอัตโนมัติ
แค่นี้ก็ติดแล้วเลย
เปิดใช้คลื่นสะบัดอัตโนมัติ
ทักษะอัตโนมัติยกเลิก แบ็กสวิงไปด้วยสุดยอด
สาวกเบอร์นิ่งเบลดถูกกำจัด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  ด้วยการสังหารรูปแบบพิเศษประสบการณ์ที่ได้รับครั้งนี้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าประสบการณ์ ห้าสิบ แต้ม เลื่อนเลเวลเป็นเลเวลสองได้รับแต้มคุณลักษณะอิสระสี่แต้มเลื่อนเป็นเลเวลสามได้รับแต้มคุณลักษณะอิสระสี่แต้ม
ได้ค่าประสบการณ์เพิ่มพิเศษด้วย ฆ่าไปแค่ห้าตัวเลือดสองเลเวลละ เรามี skin กับอาวุธจริงๆมากมายอยู่ในมือ สนุกกว่าเล่นอยู่ข้างหน้าจอเยอะเลย เอ้ย ดูด้วยดิ ทำไมกระดานจัดอันดับหมุนเร็วขนาดนั้น เจียงเฉียนมู่ เลเวลสาม นั่นใช่คนที่มีเรื่องกับหมอเฟิงปะ เข้าไปยังไม่ถึงห้านาทีก็เลื่อนเลเวลสองแล้ว โดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเฉยเลย โรงเรียนเรามียอดอัจฉริยะซ่อนตัวอยู่ด้วยเหรอวะเนี่ย ตรงนี้ทำความรู้จักไว้ดีกว่า เจียงเฉียนมู่ เข้าเลย น่าสนใจ น่าสนใจ อยากรู้จริงๆว่าเขาจะมีอะไรมาให้ฉันได้เซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า โอเค นั่นมัน นักเวทเงาไม่ใช่เหรอ
นักเวทเงาเลเวลสองสัตว์ประหลาดระดับต้นพร้อมสุนัขล่าเนื้อ
จำได้ว่าในเกมมีไอ้พวกนี้แหละที่เป็นบั๊กที่โคตรวิเศษเลย ถ้าใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ออกมาได้ ก็ไม่ต้องไล่ฆ่าสัตว์ประหลาดทีละตัว ค่อยเพิ่มเลเวลทีละนิดทีละนิด แต่ถล่มตู้มทีเดียวเลยจบ ว่าแล้วก็ทำเลย การอัพเลเวลน่าจะง่ายขึ้นเยอะ
วัสดุ ปืนยึดเกาะ ความยากในการใช้งานไม่มี ประเภทอาวุธ หนึ่งในไอเทมพื้นฐานสำหรับมือใหม่ วัตถุ ดาวกระจาย ความยากในการใช้งานไม่มี ประเภทอาวุธ หนึ่งในไอเทมพื้นฐานสำหรับมือใหม่ เข้าสู่โหมดไฟ
ลูกดอกเงา
ทักษะนักเวทเงา ลูกดอกเงา
นักเวทเงาถือเป็นสัตว์ประหลาดระดับต่ำที่เป็นอยู่แค่สองทักษะ คือลูกดอกเงากับอัญเชิญสุนัขล่าเนื้อ ลูกดอกเงา
กลับสู่โหมดปกติ
โอเค ปิดกั้นการมองเห็นได้ผลอย่างงดงาม แค่อยู่ตรงนี้มันก็โจมตีเราไม่ได้ละ เพราะวิชาประเภทต้องคาถาอยู่ อย่างลูกดอกเงาไม่สามารถโจมตีเป้าหมายที่มองไม่เห็นได้ ก้าวแรกสำเร็จ ก้าวต่อมาฉวยโอกาสตอนที่มันกำลังต้องคาถา คาบมาทิ้ง ต่อไปก็เป็นส่วนที่สนุกที่สุดของบัคแล้ว สกิลอัญเชิญสุนัขล่าเนื้อ มีอันดับสำคัญกว่าลูกดอกเงา นักเวทเงา จำเป็นต้องอัญเชิญหมาของพวกมันมาก่อน ทักษะนักเวทเงา อัญเชิญสุนัขล่าเนื้อ นั่นไง ค้างไปแล้ว เนื่องจากพวกมันเลือกโจมตีเป้าหมายไม่ได้ และอยู่ดีๆก็เปลี่ยนจากสกิลลูกดอกเงามาเป็นอัญเชิญสุนัขล่าเนื้ออีก ทำให้การทำงานสับสน จนเริ่มอัญเชิญสุนัขล่าเนื้อออกมาไม่หยุด ตัวมานาหมด ก็จะรอจนกว่าหลอดสีน้ำเงินเต็ม และตัวสกิลนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ สุดท้ายสุนัขล่าเนื้อจะผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ด แต่แค่ฆ่านักเวทเงาพวกมันก็จะตายตามไป ในขณะที่เราจะได้ค่าประสบการณ์จากการฆ่าสุนัขล่าเนื้อจำนวนหลายร้อยมาในชั่วพริบตา และสักงีบแล้วกันรอพวกมันออกลูกออกหลานกันก่อน แปดชั่วโมงต่อมา อันดับหนึ่งซุนคือเลเวลเก้า เปลี่ยนอาชีพสำเร็จ รุ่นพี่หลัวจริงๆเปลี่ยนอาชีพสำเร็จเป็นคนแรกอย่างโหด เมื่อกี้ยังเลเวลสองอยู่เลยหันกลับมาดูอีกทีเป็นที่หนึ่งเลเวลสิบไปแล้ว หลัวจริงๆเลเวลสิบที่หนึ่งมือปืน รุ่นพี่ซุนเก๋อก็เปลี่ยนอาชีพเป็นนักดาบแล้วไม่รู้ก็จะโค่นบอสไปแต่หินได้หรือเปล่าลุ้นจัง ที่มันดับแรกคลาสเรกเกตหมอหมดเลยแบ่งห้องปีหน้าจะสอบเข้าไปให้ได้เลย เป็นอาชีพสำเร็จนักดาบ ซุนเคอร์เลเวลสิบที่สองนักดาบ นักเรียนที่มีผลงานโดดเด่นเริ่มทยอยปรากฏตัวเห็นทีละคนทีละคน ว่าแต่เจียงเสียนมั่วได้ที่หนึ่งก่อนหน้านี้ล่ะตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่แล้ว หกร้อยห้าสิบเก้าเลยเลย อะไรลำดับสุดท้ายนี่เนี่ย นี่มาแล้วไงไอ้เจียงเสียนมั่วมันก็แค่แมวตาบอดเจอซากหนูแหละเข้าไปแล้วเจอลาบลอยและได้อันดับหนึ่งกดคนอื่นเขา เช้าคิดเหมือนกันถ้าเป็นอัจฉริยะตัวจริงที่ไม่จนถึงปีสามแล้วจะไม่มีใครรู้จักเลยได้ยังไง อาณาเขตลับจะอยู่แค่สิบสองชั่วโมงดูจากความสำเร็จในการอัพของเขาตอนนี้ไปถึงเลเวลก็ยังทำไม่ได้เลย คงไม่ต้องพูดถึงการโค่นบอสอย่างจารันและไปปลุกพรสวรรค์ เหลือเวลาอีกแค่สี่ชั่วโมงก่อนการประเมินจะจบสิ้น ลำดับเปลี่ยนแล้ว เจียงเฉียนมู่ ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว เด็กคนนั้นทำได้ไงกัน
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ